วิวทิวทัศน์สวยงามครับบ้านตาดภูวง ตำนานโบราณเพิ่นบอกว่าเป็นแหวนนางมโนราตกเหียลงมาก็เลยกลายเป็นภูวงแห่งนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิเก็บภาพบรรยากาศ มื้อนี้วันที่30มีนาคมนะครับ เขาข่าวว่ามีพายุเข้ามา นี่ครับ ท้องฟ้าก็สิเป็นอึมครึม มืดฟ้ามัวดินแน่จังหน่อย แต่ว่าฝนก็ตกแล้วล่ะครับบางหันนะ แต่ว่าตกบ่ดนครับตกข้าวเดียวตกบ่แห้ง นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศในเบิ้ง อยู่หน้าบ้านหน้าอู่รถผมนี่แหละครับนี่ครับ นี่คืออู่รถผมอู่จอดรถของผมนะครับ ต้นมะม่วงอยู่หน้าบ้านกะเป็นหมากพอได้กินอยู่ครับ ทั้งนี้กะ เป็นคือกันแต่บ่ดกปานใดต้นนี้ ปีกายนี่เป็นดกดก แต่ว่าปีนี้เป็นบ่ดกปานใด แต่ว่าปีกายต้นนี้เป็นดอกเต็มต้นครับ ผลสุดท้าย เหลือบ่กี่หมากครับ เน่าตายเบิดดอกมัน ผมเก็บภาพบรรยากาศในเบิง วิวทิวทัศน์อยู่หน้าบ้านผมครับ นี่คือบ้านตาดภูวง ที่มีภูเขาเป็นวงล้อมรอบเลยครับ บ้านอยู่ในวงภูนี่สิมีอยู่3หมู่บ้านครับ มีบ้านตาดภูวงบ้านทุ่งเชือก แล้วก็บ้านป่าม่วงนะครับ ภูเขาวงลูกนี่ นะครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบิงมื้อนี้ ช่วง4 โมงเช้า พายุเข้าข่าวๆว่าพายุเข้าครับวันที่30ถึงวันที่1นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศในเบิง อากาศดีครับ เย็นสบาย หลังจากฝนตกแล้ว ถนนเส้นนี้ก็สิเป็นถนนเส้นระหว่างอีสานตอนบนกับอีสานตอนล่างนะครับ ถ้าไปทางพุ่นก็สิไปพุ่นละครับกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดยโสธร สุรินทร์ บุรีรัมย์ศรีสะเกษ มหาสารคามไปพุ่นละครับ นี่ทางไปทางนี้ครับ เป็นถนนเส้นลัดระหว่างอีสานตอนบนกับอีสานตอนล่าง ถ้าไปทางนี้ ก็สิไป สกลนครนครพนมบึงกาฬหนองคาย อุดรธานีไปพุ่นละครับ ถ้าไปทางนี้ครับ มันเป็นถนนเส้นลัดระหว่างอีสานตอนบนกับอีสานตอนล่างครับ รถก็สิเที่ยวหลายเป็นพิเศษ นี่ครับท้องฟ้าก็ มืดครึ้ม เมื่อนี่ฝนตกไปแล้วหน่อยนึงวังหัน แต่ก็บ่รู้ว่าสิตกมาอีกหรือบ่นะครับช่วงบ่ายช่วงแลง ก็คอยติดตามเบิ่งครับ ผมเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง วันที่30มีนาคม เขาข่าวว่ามีพายุเข้าก็เข้ามาอยู่ครับแต่ว่าก็ยังบ่แห้งปานใด นี่ครับก็คอยติดตามเบิ่งว่ามื้อแลงหรือว่ามื้ออื่น มันสิตกอีกบ่นะครับ ก็นี่เป็นภูวงนะครับเป็นบ้านตาดภูวง มีภูเขาเป็นวงล้อมรอบ สมัยโบราณเพิ่นว่า แหวนนางมโนราตกลงมาครับนางมโนราบินผ่านแถวนี้ ก็เลยเอ็ดแหวนตกลงมา เลยกลายเป็นภูวงแห่งนี้ครับ อันสูงๆภูเขาสูงๆที่เหลียวเห็นนี่ก็คือ คล้ายๆกับหัวแหวนครับ คล้ายๆกับหัวแหวนนางมโนราที่โบราณเพิ่นเว้าไว้นะครับ ก็คล้ายๆกับเพิ่นเว้าอีหลีล่ะครับ เพิ่นว่านางมโนราบินข้ามมาแถวนี้ก็เลยเอ็ดแหวนตกเฮีย ก็เลยกลายเป็นภูวง ลูกนี่นะครับ นี่ครับสิเป็นวงไปทางนี้ก็มีนะครับแต่ว่ามันบังต้นไม้ เดี๋ยวบ่เห็น ก็สิมีเป็นวงล้อมไปพุ่นละครับ หมู่บ้านก็อยู่ทั้งพี่ละครับหมู่บ้านตาดภูวง บ้านทุ่งเชือก บ้านตาดภูวงก็สิอยู่ทางนี้ล่ะครับ จากนี้ไปกับประมาณโลครึ่งฮอดบ้านตาดภูวง แล้วก็บ้านป่าม่วงครับ แต่ว่าบ้านผมนี่อยู่กลางๆครับอยู่ระหว่างบ้านตาดภูวง สิไปทุ่งเชือกครับทั้งนี้ สิไปบ้านทุ่งเชือก อยู่ในบริเวณภูวงนี่สิมีอยู่3หมู่บ้านนะครับ บ้านทุ่งเชือกบ้านป่าม่วงบ้านตาดภูวง บ้านตาดภูวงนี่สิเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะครับมี4หมู่ มี4ผู้ใหญ่บ้าน นี่ครับอยู่ในบริเวณวงภูนี่ นี่แหละครับ ตำนานโบราณเพิ่นบอกว่าเป็นแหวนนางมโนราตกเหียลงมาก็เลยกลายเป็นภูวงแห่งนี้ ก็คล้ายๆกับคำโบราณเพิ่นบอกล่ะครับ ทั้งนั้นสิเป็นวัดธรรมเกลือสิมีเจดีย์ทั้งภูเขา สีเหลืองๆนะครับผู้ใดขับรถผ่านมาถนนเส้นนี้ก็สิเหลียวเห็น เจดีย์ อยู่บนหลังเขานะครับสีเหลืองอลามงาม นะครับ อยู่ทั้งพุ่นล่ะครับทั้งภูห้อม ภูห้อมสิอยู่ทั้งคุณครับ เป็น เป็นหม่องที่ภูเขาบ่จอดกันนะครับสิเหลืออยู่ประมาณโลกว่าๆบ่จอดกัน นะครับ เก็บภาพบรรยากาศบริเวณ เขาวง บ้านตาดภูวงให้เบิ่งครับ นี่ครับ มื้อนี้พายุเข้าอากาศครึมๆครึมฟ้าครึมฝนนะครับ แต่ก็ตกไปแล้วแต่ว่าก็ตกบ่แห้ง แต่ก็คอยติดตามเบิ่งว่าสิตกอีกบ่นะครับมื้อแลงหรือมื้ออื่น หรือมื้อฮื้อนะครับ เพิ่นข่าวว่าพายุเข้ามาวันที่ 30 ถึงวันที่ 1มื้อนี้ก็วันที่ 30 ครับมื้ออื่น 31 มื้อฮื้อวันที่ 1อ้าวนี่ครับเก็บภาพบรรยากาศ ให้เบิ่งนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงามครับบ้านตาดภูวงตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครครับ